ล่นถ้าใส่ตรงเนี้ย
โอเค
ตัวแดงเลย
เอา
ต่อยทีเดียวสามลูก
โอ้ย
ไม่ใกล้
ยิงเป็ดยิงไก่ก็แค่นั้นนะ
ไม่ใกล้เลย โอ้ยเกือบ
นายจะให้เล็ง
เกือบได้ลูกนึงแล้ว
มะม่วง มะม่วง จะได้ไหม
มีลูกใหม่
จะได้ไหม
ลูกลูกพลาสติก
อยากกินเราต้องกินแบบไหน สอยไม่น่าจะได้แล้ว
เหลืองที่มันแหลม
มันสูงอ่ะปีนไม่ได้ทำไงก็ต้องถอยลงมาอืม
สูงมาก
โอ้โห
โอ้โห
ถามก็เลยว่ายิงยังไงลองยิงลอง
ๆยิงเป็น
เออ เรายิงเขาบอกเรายิงเป็น เอา
ใส่แล้วนึง
ทำไมไม่เหมือน
เงียวเงียว
เพื่อนยิงไปนู่น
มันกินแล้วตก
เงียวเงียว
เนี่ยยอดไม้นู่นน่ะ
เย้ อะเย่ยัง
อี อี
<laughs> เพื่อนขำเพื่อนขำแล้ว